Come back better than last, yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Our Slayer Lane tower is
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all the winning.
โอเคครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม อาร์ วี แล้ววันนี้ผมมาเล่นตำแหน่ง support เช่นเคยนะ ช่วงนี้ก็ฮิตๆหน่อยนะ ช่วงนี้ก็คือกะแบบยังไงล่ะ ไปดูช่องช่องหนึ่งมาไง ช่วงนี้ติดช่องช่องหนึ่งอยู่ช่องสีเหลืองๆนั่นแหละนะ <laughs> อยากแบบพิสูจน์ว่าจะจริงไหมเนี่ย เนี่ยผมก็เลยหยิบ Annette มาเลยผมนะ เขาว่าเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายด้วยเก่งด้วยเขาว่างั้น <laughs> เขาว่างั้นนะนะ ไม่ใช่ผมว่า แต่ก็นะโดยรวมๆแล้วผมว่าน้องก็เก่งนะผมในเกมรับ แต่เกมรุกไม่ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้ก็พลังพิสูจน์นะผมนะอืมโดยการลงแรงนี่แหละ มาครับผมนะ มาแล้วตัวเราอยู่กับบอนนี่ครับผมนะ และอ่าเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหช้างเนาะทุกคนเนาะลืมบอกไปว่าฝั่งตรงข้ามเป็นช้างด้วยซับมัน ซึ่งแบบ มันยังไงล่ะไอ้ช้างตัวนี้เอาเดี๋ยวชิบหายแล้วบอนนี่กูเก็บบอนนี่รอดอยู่ คือแบบมันเป็นตัวแก้ทางอะนะเออผมเปิด ulti stun ไม่ได้เลยนะคือ stun ปุ๊บช้างล้างคือจบเลยอะเออ แต่ข้อดีของเราคือเนี่ยการต่อทุกผมนะพยายามเร่งโอ้โหเชียร์แรงบอนนี่กูเกือบตาย กำลังพูดว่าแบบพลังกำลังแบบพยายามเล็งแบบตัวพวกบางๆฝั่งตรงข้ามนะพวกคิกซี่อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้อ่าฝั่งตรงข้ามก็มีเป็นเอลสูด้วยเอาช้าง โอ้ช้างช้างโอ้โหมึงเกินไปแล้วช้างเอ้ย ไอ้ช้างเอาดีๆเอาดีๆจะตายดีๆไหม หนาวเรียบร้อยจีล่าเอางั้น ไม่ตายแล้วทุกคนนะเพราะว่าโอ้โหเอลสูก็โดน คือตานี้คือเป็นตาที่แบบ โอ้เดี๋ยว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 โอเค คือตานี้แบบ อ่ายังไงล่ะ <laughs> มันไม่ดีเท่าไหร่อ่ะตานี้คือดีอย่างเดียวคือเอามากันทูเลนนะตัวผม ล่อ skill ทูเลนนะ ulti มันนะ โอ้แต่ตอนนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โอ้เจนพี่เจนผู้จารย์กันโอ้โหไปได้จ้าเกือบแล้วกู เมื่อกี้ก็ skill ผิดไปนะทุกคนนะก็อย่าหาทำนะ <laughs> ผมก็เล่นเอเน็ตไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็พยายามเล่นกันแล้วกันโอเคเติมเลือดครับตอนนี้เราก็มายืนเลนเหมือนเดิมนะทุกคนนะซึ่งเราพยายามเนี่ยเนี่ยแค่นี้เอลสุเข้าไป คืออ่าพยายามใช้แบบอะไรนะระยะของ Annette ให้เป็นประโยชน์ของผมนะโอ้บอนนี่สวยว่ะของบอนนี่สวยทุกคนตอนนี้บอนนี่สวยอืมเอลสูยังไม่สี่ด้วยช้างไม่ตายโอ้โหกูถามจริงโอทูเลนมาชิบหายแล้วโอเครอดเอาทูเลนทูเลนสวย first blood ชิบหายแล้วไม่สวยแล้วกูโอ้ยเกือบตายเชียแล้วรอดไปเนี่ยกูปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเครอดโอ้ระวังระวังนะเอลสูระวังเอลสูโอ้ยเกือบแล้วกูโอเคนะถือว่าได้ฆ่าทูเลนมาได้แถมได้ first blood ด้วยนะยอดเยี่ยมนะแต่ตอนนี้พยายาม warp ไกลๆก่อนเดี๋ยวเอลสูยิง ใจเย็นเพื่อนใจเย็นแป๊บหนึ่งนะโอเคพยายามยิงเอลสูไหนๆเอลสูเจ็บมากทุกคนนะคือช่วงเอลสูที่ซูมอ่ะเราพยายามอ่าอะไรนะใช้ skill หนึ่งของเราใส่เอลสูนะเพราะว่ามันจะอยู่นิ่งไงแต่มันก็ยากเหมือนเดิมนะเออ <laughs> มึงมันก็ไม่ได้แบบนั่งให้เราเห็นใส่ skill หนึ่งเนาะมันก็แอบซูมหน่อยแต่เราพยายามนะเห็นไหมมันยืนใช่ไหมเนี่ยเราก็ปล่อยอย่างนี้ไปไม่ให้มันซูมไงถ้าเอลสูซูมแล้วก็ปล่อย skill หนึ่งไปเรื่อยๆนะไงล่ะเอาไม่ซูมเหรอไม่ซูมเหรอครับโอเคคิกซี่มาเพื่อนเพื่อนคิกซี่เพื่อนฟินิกโอ้โหเรียบร้อยฟินิกโกโอ้ได้ฆ่าช้างว่ะแต่ครูจะรอดไหมเนี่ยลึกขนาดเนี้ยรอดไหมเนี่ยโอเครอดโอ้ยเอลโซเอลโซลองกันทุกคน <laughs> กูเสียอีกแล้วโอเคมันไม่ยิงโอเคเอาสวยเพื่อนน่าสถานการณ์ตอนนี้คือสูสีมากเลยนะทุกคนนะจะแพ้แหละไม่แพ้แหละ <laughs> หยอกหยอกมันเพิ่งสี่ห้าต้นเกมอืมโอ้แต่ตอนเนี้ยป่าฝั่งตรงข้ามมาแล้วนะทุกคนนะซึ่งผมจะต้องกันเลนคนเดียวประมาณหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเท่าไหร่ฟินิกก็ขึ้นมาแล้วโอ้แต่คีร่าเราเอาเรื่องของผมนะตอนนี้คีร่าเก่งมากชิบหายแล้วกูอ่าไม่ได้แดกครับเป็นไงนี่แหละข้อดีของแอนเนี่ยคือสามารถแบบหลบ skill โอ้เดี๋ยวชิบหายแล้วฟินิกกูแหลมโอเคฟินิกกูรอดเออแต่กูรอดไปเนี่ยเพื่อนเอ้ยถอยเถอะเพื่อนฟินิกโอ้โหฟินิกกูลึกว่ะไปเพื่อนโอเคสวยเอาไอ้สวยอะไรฮะเรียบร้อยเนี่ยบอกคนอื่นถอยโอ้ชิบหายเลยทุเรนมาเดี๋ยวต่อต่อสักหน่อยก็แล้วกันโอ้โหชีพและชีพนะเพื่อนเพื่อนโอ้โหไม่น่าเลยกูเฮ้อสภาพป่าบอกคนอื่นถอยแต่ตัวเองไม่ถอย <laughs> ชิบหายโอ้ป้อมกลางก็ไปแล้วอ่าเมื่อกี้ผมตายก็อยากควรเป็นเยี่ยงอย่างนั้นทุกคนนะเมื่อกี้กูเลือดร้อนนี่ไงเออป่าบอกถอยนะเพื่อนถอยเถอะแต่กูไม่ถอยไอ้สัสเออชิบหายโอ้โหเพื่อนก็ตายกันละนาวเสียเหลือเกินไม่เอ้ยพวกนี้ก็เอาอะไรอะคิกซี่เออเจ็บเจ็บน้องเจ็บเจ็บเนี่ยเราพยายามตอดไปเรื่อยๆผมนะถึงจะตอดไม่เจ็บมากแต่โอ้โหอะไรเนี่ยทำไมทีมเติมช้าอย่างอะไรอะอ๋อคีร่ามันเข้าไปเหรอเมื่อกี้อ๋อนี่ไงอะศพมันอยู่นี่อะไรคีร่าอ๋ออ่ะฮะเข้าอะไรสู้เขาไม่ได้เลยโอ้ยเพื่อนมึงก็ดูสถานการณ์หน่อย <laughs> อะไรเนี่ยคอหอหอคอคืออะไรอะหัว <laughs> คืออะไรอะไม่รู้อะเดี๋ยวช่างมันเถอะแต่หัวละเออไม่ใช่ดิหัวละอะไรน่ะปิงเล่นไม่ได้เลยเอายีน่าปิงเหรอโอ้กูว่าอยู่ทำไมถึงได้แพ้เลนฝั่งตรงข้ามเนาะมันปิงนี่เองนะเอาคิซี่อะไรฮะพยายามตอดตอดไปผมนะ <laughs> กูพูดได้แค่นี้แหละโอ้เรียบร้อยออกไปยัดเคคีร่าตึงคีร่าตึงใส่ยีน่าครับผมนะอืมโอ้โห โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน <laughs> ก็ขอเคลียร์คลิปก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งบวกนะเออและฝั่งตรงข้ามแบบ offlane เป็นเออร์โร่ด้วยนะทุกคนนะกูงอยู่ไม่แพ้ได้ไงวะ offlane เป็นเออร์โร่ <laughs> โอ้แล้วเพื่อนเข้าอ่ะเนี่ยไม่เข้าอ่ะสวยเพื่อนโอ้คิซี่มา โอ้โหสวยเพื่อนสวยเนาะและคีร่าเข้าจังหวะนี้ชิบหายและหลังเข้าทุกคนหลังเข้าเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย เพื่อนโอ้โหเอาสวยโอเคกันแค่นี้นะลูก อืมชิบหายแล้วกูโอ้ยเกือบแล้วเหี้ยเกือบโดนสับอ่ะ เหี้ยแล้วทูเลนเพื่อนคีร่า โอ้โหเรียบร้อยโอ้ยรอดว่ะ คีร่ารอดปะเนี่ยโอ้ยรอดสวยโอ้โหได้ค่าคิวเลนด้วยทุกคนทูเลนด้วยเออทูเลนคิวเลน แหม่ลิ้นหันกู จบแล้วโอเคเพื่อนสู้ๆกูไปแล้วโชคดี <laughs> สู้กันแล้วกันนะเติมเลือดแป๊บ let's go let's go เพื่อนมามามาเติมเลือดเสร็จแล้วแล้วเอลโซดซูมเฮ้ยอ่ะแล้วผมได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสวยดิสวยดิช้างช้างอืมช้างตายไหมนะไม่ตายเหรอ โอ้ยแม่งเอ้ยเอาละคีร่าเข้าครับคีร่าลึกจังหวะนี้เรียบร้อยโดนคิกซี่ <laughs> กูว่ามีร้อนโอ้ชิบหายชิบหายโอเคโอเคไปแล้วกูตัวใครตัวมันแล้วโชคดี โอ้คีร่าก็เข้าลึกอยู่นะแต่มันก็จริงอ่ะฝั่งตรงข้ามคือเกมมันนำมาฝั่งตรงข้ามอ่ะ ดูดิดูแบบอะไรอ่ะกูยอมเลยทีมโอ้โหเรียบร้อยทีมอีกแล้วอ่ะทีมอีกแล้วอ่ะทำไมพูดจากทีมตลอดอ่ะลูก ก็มันแบบยังไงล่ะฝั่งตรงข้ามเกมมันนำอ่ะเงินมันเยอะและ damage มันแรงอืม แต่ผมก็เข้าใจดีนะผมก็เคยเล่นคีร่านะถ้าแบบเจอเกมนำอย่างนี้โอ้โหตัวมันเล่นยากนะคีร่า อะไรฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใครเข้าไปเมื่อกี้โอ้ฟินิกโอ้โหมึงก็ตึงเกินชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ย ไปลูกไปโอ้โหไม่ทัน นั่นเนี่ย ไม่เข้าร้อยฟาร์มเข้าโอ้ยเองรู้จักว่าคำว่าเกมรับอ่ะอืม โอเคก็เกมรับก็เราทำอะไรไม่ได้นะสวยคีร่าลูก ไปเออไม่ทัน โอ้โหทูเรนมาเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหวันนี้ รอดอยู่ เฮ้ยตอนนี้ก็นะ พยายามเนี่ยแหละใจคลิปอ่าเรียบร้อยคนกดยอมแพ้ก็เราไม่ยากหรอกนะใครกดนะ แต่ตอนนี้ก็ค่อยดันๆไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็เลือดน้อยแล้ว <laughs> เลือดน้อยตลอดอ่ะไม่ได้แดกฮะไม่ได้แดกฮะคนจากผม อะไรเนี่ยยอมไปเถอะโอ้โห เอาแล้วมีคนยอมแพ้แล้วว่ะทุกคน รู้จักเปล่าพลังแบบใจสู้หรือเปล่า ไว้ให้บอกลา ก็เพลงนี่แหละนะเพลงอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ปลดหนี้หรอกเออ อะไรเนี่ยกูว่าแล้วทำไมป้อมแตกตัวตายโอ้โห ไม่เออ <laughs> มึง มึงหมายเซตอะไรเนี่ยคีร่า คือหนึ่งเลยอ่ะถ้ารู้สึกว่าศัตรูมันโถมอ่ะเราก็ปล่อยมันเลยอ่ะป้อมอ่ะมึงไม่ต้องแบบแบบอะไรรักป้อมขนาดนั้นก็ได้โอ้โห คือถ้าป้อมแตกแล้วเราตายด้วยยิ่งเสียใหญ่เนาะทุกคนนะเนี่ยไอเอลสูอืมนะมึงชิบหายแล้ว หลังเข้าหลังเข้าเพื่อนโอ้โหตัวกูจะเต็มชิบหายชิบหายโอเครอดอยู่ โอเคสวย อืมคือถ้าป้อมใกล้จะแตกนะเราหนีไปเลยทุกคนนะปล่อยป้อมเลยไม่ต้องฝืนทนอ่อนกลืนนะเออ ไม่ต้องฝืนทนขมกลืนเออขมกลืนเออ ไม่แบบ เพราะว่ายังไงเราก็แตกอยู่แล้วป้อมแต่ตัวเราไม่ตายก็ดีแล้วอ๋อสวยครับบอนนี่อืมเอลสูมันก็หนีเก่งเหลือเกินเอาซิกซี่โอ้โหกูก็ครึ่งหลอดอ้าวอ้าวแข็งอย่างนี้เรียบร้อยดีจ้ะเรียบร้อยสวย เฮ้ยโอ้โหทูเลนมาอะไรฮะไม่ได้แดกฮะแค่นี้เอาคีล่าคีล่าไงฮะ ได้เวลาเอาคืนแล้วพี่หนูเอาดิเอาดิสวยเพื่อน การเหลือแค่เอลสูว่ะเฮ้ยฝั่งตรงข้ามพลาดนะเนี่ย ได้เวลาสวนหรือเปล่าทุกคนหรือยังไง <laughs> หรือยังไงตอนนี้สูสีมากเลยโอ้โหบอนนี่เอาจริง ไอ้บอนนี่เอาจริงว่ะทุกคน ตอนนี้พยายามเล่นกับเพื่อนก่อนนะ อยู่กับคีร่าไปก่อน <laughs> ไม่งอนใส่กูละ เอาไงคีร่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอยู่นี่นี่เองก็ว่าอยู่ทำไมแบบมีตาขึ้น โอ้โหเพื่อนเข้าเอาเรียบร้อยเดี๋ยวเออแล้วเออแล้วจะเป็นเออเหลอไปแล้วเรียบร้อย แหมผมก็เกลียดช้างจริงๆนะดูดิมันล้างสถานะได้อะไอ้สัส ตายซะตายไหมโอ้ไม่ตายตายไหมเนี่ยโอเคตายโอ้นึกว่าไม่ตายทุกคน คือช้างกับแอนเนตแม่งโคตรแบบ โคตรไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นะไม่ใช่ช้างกับแอนเนตหรอกช้างกับตัวที่แบบเช่นอ่าบอลลัมลัมเบอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ไอ้แจ็คเนี่ยยิ่งเกลียดช้างบอกให้ อืมโอเคไม่ถือว่าดันดีแล้วทุกคนนะโอ้โหดูดิต่อไปเรื่อยๆฮะเจ็บๆเอาคีล่าคีล่าสวย เฮ้ยทำไมหลังจากมันด่าแล้วทำไมทีมเราเล่นดีขึ้นมาทุกคน <laughs> เฮ้ยมีแววมีแววตอนนี้มีแวว อืมอะไรฮะไอ้ตาตาตาโอ้โหซูมาน้อง ครึ่งหลอดไปนะครึ่งหลอดไปนะบอกให้ แอนเน็ตคือ late game ก็ damage แรงอยู่นะทุกคน เอาไหมล่ะทูเลนนะมึง ถ้าแบบฝั่งเรามีเอลสูนะเมื่อกี้ทูเลนน่าจะไม่รอดนะ แต่ตอนนี้คือคลิปดันขึ้นสูงนะเรามาเอา dark ดีกว่าทุกคน เฮ้ยเอาไหมเพื่อนเพื่อนมาเถอะเพื่อนเอ้ย โอเคยีน่ามาแล้วไปต่อกันสามคนน่าจะไหวอยู่นะทุกคนนะอุ้ยแต่เงียบว่ะ map เงียบ map เงียบอ่ะนั่นไงกูว่าแล้ว map เงียบไม่ให้ฮะไม่ให้ไปฮะไม่ให้ไปสวยเพื่อนโอเคกูช่วยได้แค่นี้แหละชิบหายแล้วโอ้โหเดี๋ยวมึงมึงแค้นอะไรกูเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วโอ้โห มึงแค้นอะไรกูเนี่ย โอ้โหทุกคนทีแรกนึกว่าได้ dark มานึกว่าจะดีนะ แต่มันก็แบบ <laughs> มันดีไหมล่ะทุกคนดูดิเอาเอลสูซูมาน้องเรียบร้อยเจ็บเจ็บครึ่งหลอดฮะครึ่งหลอดบอกให้ เอลสูครึ่งหลอดอืมนะมึง ก็นะเราก็เป็น sup นะมึงก็อย่าไปแบบ ไม่ใช่ sup fighter มันแบบพวกมอทอสนะแล้วกัน ถ้าเป็นมอทอสป่านี้ก็น่าจะเก่งอยู่หรอกนะแต่เราเป็น mage ไงแอนเนส แต่ก็สามารถแบบทำให้ฝั่งตรงข้ามรำคาญได้นะตัวเนี้ย มีทั้งอมตะเพิ่มโล่อะไรเงี้ยครบเลยครบเครื่อง และเอาไงเพื่อนเลนบนอะ กันมานี่มานี่เลนบนเลนบนหืมทูเลนครึ่งหลอดด้วยนะทุกคน มันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยครึ่งหลอดเลือดแค่นี้เอา เอาเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะเอาตั้งแต่แน่ๆไม่ให้เข้าหรอกครับไม่เข้าหรอกแต่ก็ไปซะเรียบร้อยเอ้าตายเฉยทุกคน เน็ตแค่เอาว่ะเอาแล้วเอาแล้วตัวตึงทูเรนตายแล้วทุกคนนะ ถือว่าน่าจะเล่นได้อยู่นะผมว่าแต่ตอนนี้ก็พยายามอย่าเข้าพุ่มมั่วกันแล้วกัน ถ้าเข้าพุ่มมั่วนี่คือชิบหายอย่างเดียวอ่ะเออ โอเคสวยเพื่อนสวยตอนนี้ได้รักมาถือว่าแบบเกมได้เปรียบระดับหนึ่งกันแล้วกันไม่ไม่มากโอ้เดี๋ยวนะ โอเคโอ้โหเอลสูก็ยิงแรงนะทุกคนนะ เนี่ยแหละแล้วก็เรียบร้อยฮะน่าจะครึ่งหลอดแล้วทุกคนเอลสู โอเค ตอนนี้ก็ <laughs> เล่นไปก่อนนะยุงหยงไปก่อน อืมมีใครอยู่ไหมไม่มีว่ะ โอเคดันเลนก่อนนะทุกคนนะขอดันเลนแป๊บหนึ่งเพื่อนโอเค เอาแล้วช้างอะไรล่ะช้าง อะไรหนูต้มยำยำช้างน้อยอ่ะ เอาแล้วก็ลามเบอร์ไม่ใช่ลามเบอร์ต่อไปครับตอนนี้ค่อยๆต่อค่อยๆนวดไปอ่ะไม่ต้องรีบมากเนี่ยเนี่ยอืมไม่โดน <laughs> skill ตั้งใจแต่ก็ไม่โดนนะ โอเค ค่อยๆนวดไปรอ dark เกิดครับผมนะโอ้ยฟินิกเกือบตาย รอดปะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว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 แค่ ตายเลยเหรอ ชิบหายเลยโอ้โหเชี่ยอะไรกูโอ้รอดรอดรอด เอาโอ้ยทำไมวะทำไมไม่กดวะทุกคนเมื่อกี้ทำไมไม่กดโอ้ไม่กด ulti วะกู เนี่ยทุกคนนะคือความอะไรความขี้งกเป็นเหตุสังเกตได้เนี่ย เรียบร้อยตายเกลี้ยงไอ้สัส โอ้โอยีน่าอะไรเนี่ยเลนก่อนเลนอะไร โอ้โหอย่าว่านะจีน่าจะไปจบ มึง <laughs> มึงคิดยังไงเนี่ยโอ้ ไม่ทันนะทุกคนนะรู้จักทรงดูดิเรียบร้อยเนี่ยแล้วเมื่อกี้ผมอึ้งมากเลยคือทูเลน Thunderbird ทีเดียวฟินิกตายทุกคน โหเรียบร้อยเจน่าจะไม่ทันเลยโอ้ไม่มีหวังไอ้เหี้ย ก็นะมันก็มีแววมันตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะทุกคนนะแต่ตอนนี้ผมก็ทำดีสุดแล้วนะ ทำดีเท่าที่ได้โอ้โหอันดับหนึ่งนะทุกคนนะไม่ต้องมาด่าผมนะผมเก่งสุดละ <laughs> ผมเก่งสุดแล้วงั้นหยอดเล่นทุเล่นเพื่อเล่นหยอดหยอด แต่ตานี้ก็ถือว่าฝั่งตรงข้ามคือมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นนะไม่ใช่ตัว meta นะยกเว้นช้างก็แล้วกันกับเออร์โร่นะ ที่เหลือก็ถือว่าเจ็บหมดนะไอ้เก็กซี่ก็แรงนะดูดิ โอเคถือว่าใช้ได้ฮะตานี้โอ้เก้า เก้าจุดสองว่ะ <laughs> คะแนนก็เยอะนะเนี่ยดูว่าน้อยๆ